TBPมังงะ
กางอาณาเขต
ทำไมวันนี้นายน้อยถึงได้อ่านหนังสือช้าจังล่ะขอรับ อ๋อ ข้าอ่านเพลินไปหน่อยนะ ความเข้าใจต่างๆของข้ายังน้อยเกินไป ดังนั้นจึงต้องชดเชยช่วงเวลาที่เสียไปก่อนหน้า ห้อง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 ชายคนนี้ซ่อนตัวอยู่ในตอกนานแล้ว เขากำลังจะพยายามจะทำอะไรกันแน่ หืม เฮ้เอ๊ะ นายน้อยระวัง เอ๊ะ เอ๊ะ อี อี ลอบสังหารต้าลี่รีบหนีกันเถอะ นายน้อยรีบหนีไปก่อนขอรับ เดี๋ยวข้าจะตามไปทีหลัง อี อี ยาย ยา เอ๋จบแล้วเหรอ ฮ่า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 ก็ไม่เท่าไหร่นี่ ตาลี่ เอ้ยเอ้ย ทำไมหมอยังไม่มาอีกเนี่ย ซิวเอ๋อเมื่อไม่นานมานี้ลูกได้ไปทำให้ใครขุ่นเคืองใจบ้างไหม เอ๊ะหรือว่าจะเป็นฉินกง นายน้อยท่านไปซวงมาถึงแล้วค่ะ ให้เขาเข้ามาเร็ว ผู้บาดเจ็บอยู่ไหนคะ เออเออเฮ้ย เขาจะรอดไหม ไม่ต้องกังวล เฮ้ย โอ้ ให้เขาพักผ่อนสักสองสามวันก็จะหายดี ท่านไปเดี๋ยวข้าไปส่ง เดินทางปลอดภัยนะครับท่านไป วิชารักษาใช้ง่ายจริงๆ ข้าต้องหาทางคัดลอกไว้ให้ได้ เอ๋ข้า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 ถูกลอบสังหาร แล้วตาลี่ถูกพิษเพราะช่วยข้าไว้ ข้าเลยได้ชวนท่านไปซวงมาเพื่อรักษาตาลี่ ข้าแค่ออกมาส่งนางเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย ข้ารู้แล้ว ข้าแค่มายืนยันว่าเจ้าปลอดภัยดีไหม เอ๊ะ เอ๋ เจ้าคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของฉินกงหรือเปล่า การลอบสังหารขุนนางเป็นอาชญากรรมร้ายแรง เรื่องเล็กน้อยระหว่างเจ้ากับเขาไม่คุ้มค่ากับการเอาตระกูลฉินมาเสี่ยงหรอก หากไม่ใช่ตระกูลฉิน ก็เป็นไปได้ว่าหลินชิวคนก่อนจะไปทำให้ใครบางคนไม่พอใจ ก่อนข้าจะมาอยู่ในร่างนี้ ในขณะเดียวกันตระกูลฉิน ฮีฝากไว้ก่อนเถอะหลินซิว ใครนะ เอ๊ะ เจ้า เออ